แพลว เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย เห็นเงียบตั้งแต่เมื่อกี้ละ
แพรวก็แค่สงสัยอะ ว่า พวกเราจะไปโกรธอะไรรันเขานักหนาหรอ ในเมื่อเขาเป็นคนบอกเลิกยูก็จริง แต่ตอนนี้เขาก็ดีกันแล้ว พวกเราเองก็ควรจะเชื่อในความรักของเขาทั้งสองคนไม่ใช่หรอ
คือฉันเนี่ยเชื่ออยู่นะ แต่ฉันไม่ค่อยมั่นใจรันนะ
ทำไมอะ
นี่มีเรื่องอะไรที่ยังไม่บอกพวกเราอีกปะ
คือ ที่รันเขามาคืนดีกับยูมาทำดีกับยูเนี่ย เขาไม่ได้จริงใจอะ
คืองี้ ครูแยมอ่ะ เขาขอให้รันอ่ะ ทำให้ยูยอมกลับมาเป็นโค้ชของพวกเราให้ได้ เพื่อแลกกับการที่จะเร่งให้ซิงเกิลของรันอ่ะได้ออกเร็วขึ้น
แต่ ตอนนี้ยูก็กลับมาเป็นโค้ชแล้ว งั้น งานของรันที่รับปากกับภูแยมไว้ก็สำเร็จแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องมาดูพวกเราซ้อมก็ได้นี่
นี่แพลว ตั้งแต่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเนี่ยโลกสวยขนาดนี้เลยเหรอฮะ
คืองี้ เขาก็คงรอดูให้ยูมันทำให้ได้ตลอดรอดฝั่งแหละ
อืมใช่แต่แค่นั้นยังไม่พอนะฉันว่าเขาจะรอดูว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะเด่นและใครจะดังกว่ากันแล้วก็เลือกคนนั้นไง
อืม
โอ้โห นี่มันเห็นแก่ตัวชัดๆอะ
เข้าใจหรือยังแพลว
5 6 7 แขนตึงมา 1 2 และ 3 และ 4 and 5 6 7 8 1 และ 2 และ 3 และ 4 and 5 6สะบัด 7 ไป 1 สไลด์ 2 3อ่ะหยุดเพลงก่อนค่ะ เป็นไรบ้างลูก
เจ็บค่ะ
รัน จะใจลอยไปถึงไหนลูกไม่มีสมาธิเลยโฟกัสที่เป้าหมายหน่อยสิวอกแวกแบบนี้แล้วจะไปถึงฝั่งฝันได้ยังไงเหลาะแหละอย่างนี้มันจะเก่งได้ยังไง นี่แม่ไม่ได้เลี้ยงรันมาให้เป็นคนล้มเหลวนะลูก
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวรันไปพักก่อนดีกว่าลูกปะ
ไม่เป็นไรค่ะครูซ้อมต่อได้ค่ะซ้อมเยอะๆจะได้เก่งนะคะเอาลุกขึ้นมา
มา
น่าจะไปไหนล่ะพูดแค่นี้เดินหนีแม่เหรอ
จะไปเอาผ้ามาพันข้อเท้าค่ะ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้ามาพันข้อเท้าให้ลูกเองนะจ๊ะ เนตัน
ครับ
ดูแลรันหน่อย นะแม่ฝากด้วย
ครับแม่ รัน เป็นไรมากไหมอะ
เจ็บ
เราว่าพักก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวดีๆเนาะ ที่แม่เขาพูดแบบนั้นน่ะเพราะว่าแม่เขาเป็นห่วงนะรู้ไหม นี่ถ้าเกิดแม่รู้ว่าเมื่อเช้ารันไม่ได้เข้าเรียนเนี่ย ก็คงจะยิ่งเป็นห่วงกันไปใหญ่เลย
มังกร ไปกินข้าวกันก่อน แล้วค่อยมาอ่านหนังสือต่อดีกว่าไหม
เออ ผมอยากอ่านให้จบตรงนี้ก่อนน่ะ แต่ถ้าแพลวหิวแพลวไปก่อนได้เลยนะเดี๋ยวผมตามไป
มังกร มังกรว่าทำไมตอนนั้นรันถึงเขาถึงบอกเลิกอยู่อ่ะ
ไม่รู้สิ ก็คงหมดรักมั้ง
อืม
แบบที่พ่อกับแม่ผมไง
ขอโทษนะคือแพลว
ไม่ต้องขอโทษหรอก รักได้ ก็ต้องเลิกรักได้ มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะ รู้ไหมว่า หลังจากที่ผมผ่านช่วงเวลานั้นมาได้เนี่ย มันทำให้ผมรู้ว่า คนเราอะ มักจะมีเหตุผลที่ดีสำหรับตัวเองเสมอ ถึงแม้ว่า มันอาจจะทำร้ายคนที่เรารักก็ตาม อย่าไปคิดมากเรื่องคนอื่นเลย มันรกสมองเปล่าๆ
เฮ้ย โชกุนมายังวะ
เห็นมันไหมล่ะ
นี่นายโทรหาฟุตหรือยังเนี่ย ว่าพวกเราจะไปช้า
ทุกคนทุกคนฉันมาละโทษทีนะเว้ย
โชว์ไปไหนมาวะทำไมนานจังอะ
ไปหาหมอมา
แล้วไปหาหมอทำไมเนี่ย
นี่ไง
ไปโดนอะไรมาวะ
พอดีพี่เขาเรียกฉันไปถ่ายซ่อมอ่ะ โทษทีนะเว้ย ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ะ
ไม่รู้จักดูแลตัวเองเลย ตอนนี้จะเล่นกีตาร์ได้ไหมเนี่ย ผมบอกเลยนะโชว์ นายกำลังทำให้ทุกคนลำบาก
โอ้ได้ดิวะ นี่ใครนี่โชกุนไม่ต้องห่วง
ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ ไปกันดีกว่าคุณรออยู่
ยูฉันขอนั่งหน้านะ ฉันเจ็บแขนอ่ะ
แขนเจ็บมันเกี่ยวอะไรกับต้องนั่งหน้าวะโชว์
คนพวกนี้เนี่ยเขาจริงจังมากเลยนะ เป้าหมายของเขาเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเธอคิดจริงๆเหรอ ว่าเขาอยากจะมาเป็นเพื่อนกับเรา
เขาคงคิดว่าฉันเป็นคนเห็นแก่ตัวมาก พอตอนจะไปก็บอกเลิก พอกลับมาก็จะคืนดีทั้งๆที่ฉันคบอยู่กับเนตัน
ผมมั่นใจว่าผมมั่นคงพอ
แต่แพลวไม่อยากให้มังกรเสียสมาธิในการเรียนอ่ะ แพลวอยากให้มังกรตั้งใจเรียน ไม่ต้องมาเสียเพราะแพลว
เดี๋ยวฉันเป็นคนรับผิดชอบเรื่องหามือกีตาร์เพิ่มให้เองแล้วกัน
ไม่ดีกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันว่าหามือกีตาร์มืออาชีพมาเลยดีกว่า
เฮ้ย รันเป็นคนบอกให้แพรเลิกกับผม จำไว้เลยนะ จะทำอะไรก็ได้ แต่อย่ามายุ่งเรื่องของแพรกับผม